ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ VEE ONE Story นะครับ ก่อนจะไปรับชมกันนะครับ ฝากกดติดตามช่อง VEE ONE Story ด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ ภาพบรรยากาศแบบนี้ เราก็อยู่กันที่จตุจักรอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะพาทุกท่านมาดูกันที่ร้านพี่เนยนั่นเองนะครับสำหรับร้านพี่เนยนะครับก็ออกมาทาง เจ เจ มอ ประตูสี่นะครับประตู Dairy Queen ก็จะเจอเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่ามีนกหลากหลายชนิดกันเลย
Okay.
ส่วนจะมีนกอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ เริ่มที่อย่างแรกนะครับ นั่นก็คือนกซีบ้าฟินนั่นเองนะครับ ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับสำหรับนกซีบ้าฟินเนี่ยก็ราคาอยู่ที่ตัวละ สองร้อย บาทนะครับ ก็มีให้เลือกกันหลากหลายสีสันนะครับ มีทั้งตัวผู้ตัวเมียเลยนะครับ ใครสนใจนกตัวเล็กๆเสียงไม่ดังนะครับ ก็แวะไปดูกันได้เลยนี่นะครับ นี่ ถ้าตัวไหนที่มีแก้มอะครับ แล้วก็มีลายตรงใต้ปีกอะจะเป็นตัวผู้นะครับ ส่วนตัวไหนที่เป็นสีพื้นทั้งตัวแบบไม่มีแก้มไม่มีลายใต้ปีก
Okay.
ก็จะเป็นตัวเมียนะครับสำหรับนกซีบ้าฟินเนี่ยก็เป็นนกอีกหนึ่งชนิดเลยนะครับ ที่เพาะพันธุ์ง่ายมากๆ และที่สำคัญก็คือไม่ต้องใช้กรงที่ใหญ่มากนัก แล้วก็เสียงไม่ดังนะครับ เหมาะสำหรับคนที่มีพื้นที่จำกัดนะครับ และที่สำคัญราคาสบายกระเป๋าอีกด้วย มาต่อกันเลยนะครับ ชนิดต่อมานั่นก็คือนกกระจอกชวานั่นเองนะครับ อันนี้ราคาอยู่ที่ตัวละ สี่ร้อย บาทนะครับ มีสีเดียวนะครับ สีดำเนาะ แต่เป็นนกโตพร้อมทำเลยนะครับ ใครสนใจเนี่ยแวะไปดูกันได้เลยนะครับ สำหรับสีอื่นเนี่ยวันที่เราไปไม่มีนะครับ แต่ปกติเนี่ยก็อาจจะมีมาเนาะ ถ้าใครสนใจสีอื่นเนี่ยก็ลองไปสอบถามดูได้นะครับสำหรับนกกระจอกชวาก็ไม่ต้องพูดเยอะเนาะ ถ้าใครที่ติดตาม VEE ONE Story เนี่ยก็คงจะรู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับแต่เขาจะถ่ายยากนิดนึงเนาะ
Okay.
เขาจะบินแบบไวนิดนึงอะครับ แต่การที่เราซื้อนกโตขนเต็มเนี่ยก็ดีนะ เพราะมันย่นระยะเวลาไปได้เยอะเลยนะครับ มาต่อกันเลยนะครับ นั่นก็คือนกแก้วมีหงอนนะครับ ราคาหลักพันนะครับ นั่นก็คือนกค๊อกคาเทลนั่นเองนะครับ สำหรับค๊อกคาเทลโตเนี่ยราคาจะอยู่ที่ตัวละ สองพัน บาทนะครับ อันนี้เนี่ยมีสองตัวนะครับท่านผู้ชม ตัวหน้าเนี่ยจะเป็นลายมุก แล้วตัวหลังอ่ะถ้าแอบเห็นคือกำลังกินอาหารอยู่อะครับ จะเป็นลูติโน่นะ ก็น่ารักมากๆเลยนะครับ เขาไม่กลัวคนเลยนะครับท่านผู้ชมเนี่ยเขาก็เกาะแบบแอคท่าให้ถ่าย น่ารักมากๆเลยนะครับ ก็เอกลักษณ์ของสายพันธุ์นี้เลยก็คือเขาจะมีหงอนแล้วก็มีแก้มนั่นเองนะครับ ก็เป็นนกแก้วราคาหลักพันที่มีออปชั่นมากมายเนาะ ไม่ว่าจะมีหงอนมีแก้มและที่สำคัญเนี่ยสามารถที่จะฝึกพูดหรือว่าผิวปากเป็นบทเพลงเป็นทำนองต่างๆได้อีกด้วยนะครับ อ่า ใครสนใจเนี่ยแวะไปดูกันได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูชนิดต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ นั่นก็คือนกฟินเจ็ดสีนั่นเองนะครับ ต้องบอกว่าราคาเนี่ยอยู่ที่ตัวละ หนึ่งพัน บาทนะครับ แต่ที่ฟินเจ็ดสีร้านนี้เนี่ยจะบอกเลยนะครับว่าสวยมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีสันเนาะ เป็นนกสีเต็มทั้งหมดนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะมีโครงสร้างที่ถือว่าสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ใหญ่เลยพอสมควรนะครับ ใครสนใจต้องลองแวะไปดูเลยนะครับ รับรองว่าสาวกฟินเจ็ดสีเนี่ยไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ สำหรับฟินเจ็ดสีของร้านนี้เนี่ยเขาก็มีให้เลือกทั้งตัวผู้ตัวเมียเลยนะครับ มีตั้งแต่เขียวเหลืองนะครับ แล้วก็เป็นไดลูทนะครับ หลายๆตัวเป็นไดลูทเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะ สนใจสีไหนเนี่ยลองแวะไปดูได้นะครับ แล้วก็ยังมีหน้าแปลกๆอ่ะ
Okay.
บางตัวเป็นหน้าเหลือง เออเป็นไม่ใช่ เป็นสีเหลืองหน้าขาวอกขาวอะไรแบบเนี้ยครับ ใช่ ก็มีหลากหลายสีสันให้เลือกเลย แล้วก็ดูแข็งแรงนะครับ ดูแข็งแรงดีมากๆนะครับ อ๋อ ก็ลองไปเลือกดูกันนะครับ ราคา หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับฟินเจ็ดสีเนี่ยก็เป็นนกอีกหนึ่งชนิดนะครับ ที่เสียงไม่ดังเนาะ แล้วก็ไม่ต้องใช้พื้นที่มากนะครับ แต่ใครที่กำลังจะหามาเลี้ยงนะครับ ก่อนเราจะรับเขามาเลี้ยง ก็อย่าลืมศึกษาหาข้อมูลวิธีการดูแลรวมไปถึง เอ่อ พฤติกรรมนะครับ อาหารการกินหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยให้รอบคอบซะก่อนด้วยนะครับ เนี่ยสวยนะครับท่านผู้ชม แต่ทีนี้นี่เขาจะบินไวนิดนึงนะครับ ต้องตั้งใจดูนะ อ่า ถ้าอย่างตัวที่อกกับ เอ่อ อกกับส่วนท้องอะครับ เส้นแบ่งไม่ชัดเจนอะคือสีแบ่งไม่แบบไม่แบ่งชุบอย่างเงี้ย ก็จะเป็นตัวเมียนะครับ แต่สำหรับตัวไหนเนี่ยที่อกกับส่วนท้องเนี่ยมีเส้นแบ่งตัดกันอย่างชัดเจนเนี่ยครับ อันเนี้ยก็จะเป็นตัวผู้นะครับ หรือว่าถ้าเราดูโดยภาพรวมอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวผู้เนี่ยจะมีสีที่คมชัดกว่านั่นเองนะครับ
Okay.
มาต่อกันเลยนะครับ นั่นก็คือนกซันคอนัวนั่นเองนะครับ สำหรับซันคอนัวอันเนี้ยเนี่ยจะเป็นนกโตนะครับ อ่า โตมากๆเลยเห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมี สีสันที่สดใส นะครับ อันนี้เนี่ยเราน่าจะไม่ได้ถามราคามานะครับ แต่ราคาซันพร้อมทำตอนนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทประมาณนี้นะครับ สนใจเดี๋ยวลองไปสอบถามทางร้านดูอีกทีนะครับ แต่สีสันเขาสวยงามมากๆเลยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นนกโตแบบพร้อมทำเลยนะครับ อ่า สนใจก็แวะไปดูกันได้นะครับ
Okay.
ซันก็เป็นนกอีกชนิดหนึ่งนะที่เขามีความต้องการของตลาดตลอดเวลาครับท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เลี้ยงเนี่ยไม่ต้องผิดหวังหรือว่ากลัวที่ว่าจะไม่สามารถขายได้นะ เพราะว่าเราจะเห็นนกชนิดนี้เนี่ยมีขายตลอดเลยที่จตุจักรนะครับ มาต่อกันเลยนะครับ นั่นก็คือ นกกรีนชีคนะครับ สำหรับอันนี้จะเป็นกรีนชีคโตนะครับ กรงนี้เนี่ยจะเป็น green normal นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ อันนี้เป็นนกโตเนาะ ใช่ ดูนกโตกันไปก่อนเนาะ เดี๋ยวลูกป้อนจะอยู่ด้านหลังนะครับท่านผู้ชม อย่าเพิ่งปิดช่องหนีไปไหนยังไม่หมดแค่นี้นะครับ อ่ะ อันนี้เป็น green normal เนาะ ก็ดูแข็งแรงร่าเริงนะครับ แบบเนี่ยมาเกาะหาเลยเนาะ แต่ด้วยนิสัยของความเป็นกรีนชีคอะครับ เขาจะมีความเชื่อง มีความน่ารักแล้วก็ไม่กลัวคนนะครับ เท่าที่ดูเนี่ยพวกนี้น่าจะโตจากลูกป้อนนะครับ เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะมีความเชื่องเลยเนี่ย มาหาเลยนะครับ เออ สวยนะคะท่านผู้ชมวันนั้นไปดูอยู่ก็ยังแบบอยากจะได้มาเลี้ยงจังเลย แต่ก็เอาไว้ก่อนละกันนะครับ เออ ใครสนใจก็แวะไปดูกันได้นะครับ มีนกหลากหลายชนิดให้เลือกเนาะ
Okay.
กรีนชีคคอนัวเนี่ยก็เป็นนกอีกสายพันธุ์หนึ่งที่เป็นนกยอดนิยมนะครับ ต้องบอกว่าซันคอนัวกับกรีนชีคเนี่ยเป็นลูกป้อนที่ร้านเนี่ยเขารับซื้อตลอดเลยนะครับท่านผู้ชม แล้วก็มีวางขายอยู่ที่จตุจักรตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเป็นนกที่ขายได้ตลอดนะครับ มาต่อกันเลยนะครับ นั่นก็คือนกหงส์หยกฮอลแลนด์นั่นเองนะครับ สำหรับหงส์หยกฮอลแลนด์ตอนนี้ก็ราคาอยู่ที่ สองร้อย บาทนะครับ แต่เห็นมีกรงเดียวเองนะท่านผู้ชม
Okay.
ก็เป็นนกเด็กอะครับ เป็นนกไม่ได้โตมาก ก็เป็นนกรุ่นๆนะครับ แต่ก็ไม่เด็กขนาดแบบว่าลงรังนะครับ เนี่ยก็มีหลากหลายสีสันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยตัวหน้าเป็น normal หน้าเหลืองนะครับ ตัวในก็มีเป็นสเปงเกิลมีเป็นอะไรบ้างนะครับ สนใจสีไหนลองแวะไปดูกันได้ อ่า สวยงามนะครับ สำหรับหงส์หยกเนี่ยก็เป็นนกอีกชนิดหนึ่งเนาะที่อยู่คู่กับวงการนกสวยงามประเทศไทยเนี่ยมาอย่างยาวนานเลยนะครับ แล้วก็เป็นนกอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับที่เพาะพันธุ์ง่ายให้ลูกง่ายที่บ้านเลี้ยงอยู่เนี่ยเขาเลี้ยงลูกเก่งมากเลยนะครับแล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะแข็งแรงอ่ะเป็นนกที่เลี้ยงง่ายชนิดหนึ่งเลยนะครับมาต่อกันที่ชนิดต่อมาเลยนะครับนั่นก็คือนกเลิฟเบิร์ดนั่นเองนะครับสำหรับเลิฟเบิร์ดเนี่ยช่วงนี้เนี่ยเราจะเห็นแต่นกขอบตาเป็นหลักนะครับเราไม่เห็นนกไม่ขอบตาเนาะสำหรับเลิฟเบิร์ดขอบตาเนี่ยชุดนี้นะครับที่เห็นอยู่ในภาพก็ราคาอยู่ที่ตัวละแปดร้อยบาทนะครับก็ถือว่าราคาโอเคนะครับ
Okay.
เลิฟเบิร์ดเนี่ยก็เป็นนกอีกสายพันธุ์นะครับที่อยู่มาอย่างยาวนานเนาะด้วยเอกลักษณ์ของความเป็นเจ้าแห่งสีสันนะครับเขามีสีสันที่หลากหลายมากๆเลยนะครับแล้วด้วยชื่อของเขาที่เขาเป็นนกเลิฟเบิร์ดใช่ไหมครับเวลาเขาจับคู่เวลาเขาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะมีการแสดงความรักที่มีต่อกันเนาะน่ารักมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นแบบไซส์ขนป้อนอาหารให้กันอะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเลยได้ชื่อว่าเป็นเลิฟเบิร์ดนะครับก็คือเป็นนกแห่งความรักนั่นเองนะครับใครสนใจเนี่ยแวะไปเลือกได้นะครับมีหลากหลายมีหลายหลากหลายสีนะครับแล้วก็มีให้เลือกหลายกรงหลายตัวเลยนะครับเยอะพอสมควรเลยนะครับแต่ถ้าเยอะที่สุดวันนั้นที่เราไปน่าจะเป็นฟินเจ็ดสีเยอะมากๆนะครับเลิฟเบิร์ดเนี่ยจะลองลงมา
Okay.
อ่าแล้วเดี๋ยวเราไปดูลูกป้อนกันเลยนะครับเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยต้องรอดูลูกป้อนกันแน่ๆเลยนะครับมาเริ่มกันที่ชนิดแรกเลยนั่นก็คือนก ซันคอนัวนั่นเองนะครับสำหรับซันคอนัวเนี่ยราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับลูกป้อนนะก็ขึ้นอยู่กับความเหลืองนะครับถ้าเหลืองมากก็จะแพงนิดนึงเนาะหรือว่าในเรื่องของขนาดด้วยนะครับเป็นขนหนามขนคุ้มอะไรแบบนี้ราคาก็อาจจะแตกต่างกันไปบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ดูแล้วเนี่ยกรงเกิงเลี้ยงอะไรเนี่ยเขาดูสะอาดสะอ้านนะครับแล้วก็มีไฟกกมีอะไรดูดูโอเคเลยนะครับใครที่สนใจเนี่ยจะรับลูกป้อนไปเป็นสมาชิกใหม่ของที่บ้านสักหนึ่งตัวเนาะซันเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสามารถในเรื่องของการพูดนะครับการจดจำเจ้าของหรือว่าความเชื่องนะครับที่ได้รับความนิยม
Okay.
ให้เลี้ยงเป็นนกที่ปล่อยบินอิสระแล้วก็ว่ากันว่าเป็นนกที่ฝึกให้เชื่องแล้วก็ฝึกให้บินอิสระได้ง่ายที่สุดเลยนะครับก็เหมาะสำหรับเป็นนกของคนที่กำลังจะเริ่มเลี้ยงนกแล้วก็อยากมีนกสักตัวเป็นนกเชื่องหรือว่านกบินอิสระนะครับซันคอนัวเนี่ยก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเลยนะครับแล้วนอกจากความเชื่องแล้วเนี่ยเอกลักษณ์ของเขาอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือสีสันที่สดใสนะครับเราจะเห็นว่าเมื่อซันโตเต็มที่เนี่ยเขาจะมีสีเหมือนพระอาทิตย์เลยนะครับก็คือมีสีแดงเอ่อสีส้มอมแดงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นนกอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ได้รับความนิยมนะครับแล้วก็อยู่คู่กับ
Okay.
ตลาดนกสวยงามประเทศไทยนะครับอ่าอันนี้จะเป็นไซส์ขนคุมนะครับอ่าแต่เนี้ยเขาจะออกเขียวใช่ไหมแต่ไม่ต้องห่วงนะครับเมื่อเขาถึงวัยที่เจริญวัยขึ้นเนี่ยถึงวัยที่พร้อมผสมพันธุ์หรือว่าโตขึ้นเนี่ยครับเขาก็ค่อยๆผลัดจากสีเขียวเขาก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะครับแล้วก็เป็นอมส้มออกแดงๆอะไรอย่างเงี้ยครับเมื่อโตขึ้นเนาะแต่การที่จะเหลืองเร็วเหลืองช้าอะไรอย่างเงี้ยครับก็ขึ้นอยู่กับกรรมพันธุ์แล้วก็ตัวนกด้วยนะครับว่าพ่อแม่เขาเหลืองเร็วเหลืองช้าอะไรประมาณนี้ครับใช่แต่ไม่ต้องห่วงนะซันทุกตัวเหลืองหมดนะครับพอโตขึ้นเขาไม่ได้เขียวอย่างนี้นะครับอ่า
Okay. Okay.
น่ารักเนาะตาเขาแป๋วมากเลยนะครับท่านผู้ชม เออแล้วซันเนี่ยเป็นนกที่เขาค่อนข้างจะมีความเชื่องใช่ไหมแล้วนี่ดูสิดูสิเขาโยกคอนะแล้วเขาไม่กลัวคนเลยนะคะท่านผู้ชมเนี่ยถ้าใครชอบอันนี้จะเหลืองกรงนี้จะเหลืองขึ้นมานะครับอันนี้ก็อาจจะราคาสูงขึ้นมานิดนึงนะครับก็ลองไปเลือกดูว่าเออเราชอบแบบเหลืองเลยไหมหรือเอาเขียวก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยไปเหลืองอะไรแบบนี้นะครับสำหรับร้านพี่เนยนะครับเขาก็มี
Okay.
PageFacebook ด้วยนะครับก็คือเพจชื่อร้านเนยเลยนะครับใครสนใจก็ search เข้าไปดูได้นะครับอ่ะ
Okay.
รู้สึกว่าถ้าเป็นพวกแบบว่านกเนี่ยไม่แน่ใจว่าเขาส่งหรือเปล่านะครับแต่เดี๋ยวตอนท้ายเนี่ยเราจะแนะนำในส่วนของอุปกรณ์อาหารอะไรแบบนี้เขามีบริการจัดส่งนะครับแต่ส่วนนกเนี่ยเดี๋ยวลองทักไปคุยดูเองนะครับอ่าว่าเขาส่งไม่ส่งอะไรยังไงเนาะแต่โดยมากร้านที่จตุจักรเนี่ยเขาจะเน้นขายหน้าร้านเป็นหลักนะครับก็สนใจแวะไปดูได้นะครับเดินทางสะดวกนะถ้าใครมีรถเนี่ยก็เอารถไปจอดที่ เจ เจ มอ เนาะออกประตูสี่ประตู Dairy Queen นะครับข้ามถนนมาเห็นเลยนะครับอยู่ร้านร้านตรงข้ามกับประตูเลยนะครับหาไม่ยากนะ
Okay.
นี่ซันเยอะมากนะครับวันนั้นที่เราไปเนี่ยน่าจะมีซันแบบ ยี่สิบสามสิบ ตัวครับท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวมีลูกป้อนชนิดอื่นอีกนะครับอย่าเพิ่งไปไหนนะรอนิดนึงเออให้ดูความน่ารักของเจ้าลูกป้อนซันนิดนึงนะครับว่าเขาเนี่ยมีความน่ารักมากๆเลยดูสิ จริงๆเขาเพิ่งป้อนไปนะเนี่ยเจ้าของร้านเนี่ยเขาเพิ่งป้อนอาหารไปก่อนที่เราถ่ายนะคืนนี้ไม่ได้หิวนะครับแต่เหมือนกับว่าเขาเห็นคนไงเขาก็แบบอยากเข้ามาหาอยากเข้ามาเล่นด้วยอะไรประมาณนี้ครับเนาะถ้าใครเลี้ยงซันอยู่ก็จะรู้เนาะว่าซันเนี่ยเป็นนกที่ขี้เล่นมากๆเลยนะครับแล้วเขาก็จะมีโมเมนต์ความแบบเขาฉลาดอะครับท่านผู้ชมเขาเป็นนกที่ค่อนข้างจะมี ไอ คิว ในระดับหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะจดจำสิ่งต่างๆจดจำเจ้าของรวมไปถึงจดจำคำพูดอะไรต่างๆสามารถสอนพูดได้อ่ะอันนี้จะเป็นไซส์ขนขนอ่าเรียกอะไรอะขนหนามเนาะขนแบบ
Okay.
หนามหน่อย เมื่อกี้มันขนคุม อันนี้จะเล็กลงมานิดนึงเนาะ ก็ลองดูว่าใครชอบไซส์ไหนอะไรยังไงนะครับ ที่ร้านเขาก็มีให้เลือกหลากหลายไซส์นะ แล้วก็มีสีแบบเขียวเลย มีสีแบบออกเหลืองเยอะหน่อยอะไรแบบนี้ครับ สนใจลองไปเลือกดูได้ ก็นกก็ดูสุขภาพแข็งแรงโอเคนะครับ แต่เวลาเราเลือกเลือกซื้อนกเนาะ ก็ควรเลือกซื้อนกที่ร่าเริงนะครับ แจ่มใสเนาะ ตาใสไม่ไม่หลับตาหรือว่าเอ่อไม่มีอาการท้องเสียอะไรแบบนี้ ก็คือดูภาพรวมปกติทั่วไปเนาะ
Okay.
เวลาเราเลือกซื้อนกลูกป้อนหรือว่านกโตอะไรก็แล้วแต่ นะครับ น่ารักเนาะ จริงๆเนี่ยซันคอนัวเนี่ยถ้าเล่าย้อนไปเนี่ยส่วนตัวเนี่ยเป็นนกชนิดแรกเลยนะครับ ที่อยากเลี้ยงมากๆเลย ตั้งแต่ยังไม่ได้เลี้ยงนก อยากเลี้ยงซันมากๆเลยแต่จนถึงทุกวันนี้เลี้ยงนกมาประมาณสิบปีแล้วนะครับ ก็ยังไม่เคยได้เลี้ยงซันเลยนะครับ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันเนาะ เหมือนเรามีดวงให้คลาดกันนะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามว่าในอนาคตอาจจะมีสมาชิกใหม่เพิ่มเป็นซันคอนัว มาต่อกันเลยนะครับ นั่นก็คือนกแก้วกรีนชีคคอนัวนั่นเองนะครับ สำหรับกรีนชีคคอนัวเนี่ยก็นิสัยอะไรหลายๆอย่างเนี่ยก็คล้ายกับซันเลยนะครับ มีความสามารถในเรื่องของความเชื่องพูดได้นะครับ เหมาะสำหรับบินอิสระอะไรต่างๆเนาะ แต่เขาเนี่ยจะมีสีสันที่หลากหลายกว่าซันนิดนึง นะครับ
Okay.
สำหรับลูกป้อนเนี่ยราคาก็จะเริ่มต้นที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทสำหรับ Green Normal นะครับ ส่วน Yellow Side ก็จะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ เนี่ยตัวเนี้ยจะเป็น Yellow Side นะครับ ใช่ อ่ะ ส่วน Blue เนี่ยราคาก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ ก็ราคาอาจจะขยับขึ้นมานิดนึงนะครับ สำหรับลูกป้อนในกลุ่มของ กรีนชีค นะครับ เนื่องจากช่วงนี้เนี่ย อากาศเริ่มร้อนใช่ไหมครับ หรือว่าอะไรหลายๆอย่างเนี่ย แล้วนกก็เริ่ม เริ่มหยุดพักกัน เริ่มไม่ได้ไข่อะไรแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย นกที่ออกสู่ตลาดก็เลยมีปริมาณที่น้อยลงนะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ พอสินค้าน้อยลงเนี่ย ราคาก็ขยับสูงขึ้น นะครับ
Okay.
อ่ะ แล้วเราข้ามมาดูในเรื่องของอุปกรณ์อาหารอะไรต่างๆกันบ้างนะครับ อันนี้เนี่ยที่ร้านเขาน่าจะมีบริการส่งนะครับ สั่งได้ที่เพจ นะครับ เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งเนาะ เพจก็คือร้านเนยนะครับ เขียนตามนี้เลยค้นหาได้ใน Facebook นะครับ นี่มีหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหาร อาหารไข่ อาหารลูกป้อนเนาะ ไม่ว่าจะเป็นนูที่ เคที่ หรือยี่ห้ออะไรต่างๆเนาะ เดี๋ยวนี้ยี่ห้อมันเยอะมากนะครับ เราก็จำได้ไม่หมดเหมือนกันนะครับ หรือว่าเป็นอาหารสำหรับนกโตเนาะ เม็ดทานตะวัน ธัญพืชรวม สิบห้า อย่าง ข้าวไรข้าวโอ๊ต อะไรแบบเนี้ยมีหมดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น เอ สิบห้า เนาะ เอ้ย เอ้ย เอ สิบเก้า นะครับ แล้วก็มี เอ ยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็มีเป็น เอ่อ ตัวของ เค ที่นะครับ แล้วก็มียี่ห้ออื่นๆ อันนี้เป็นอาหารไข่ นะครับ ก็มีหลากหลายเนาะ กระปุกเขาก็สวยงามนะครับ อันนี้เขาจะแบ่งมาจากถุงใหญ่นะครับ ใช่ อาหารไข่ก็มีหลายยี่ห้อเหมือนกันนะ แล้วก็มีอาหารด้านล่างนะครับ อันนี้เป็นข้าวไลอะไรแบบนี้ต่างๆเนาะ มากมายเลยนะครับ ใครสนใจเนี่ยในส่วนของอาหารเนี่ย ถ้าไม่สามารถไปเลือกเองได้เนี่ย อย่างที่บอกนะครับว่าเขามีบริการจัดส่งเนาะ แล้วในสถานการณ์ปัจจุบันเนาะก็เหมาะมากๆเลยเนาะที่เราจะซื้อของออนไลน์สั่งมาส่งถึงบ้านอะไรแบบนี้นะครับ
Okay.
ไม่ต้องออกไปเสี่ยงกับสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนในเรื่องของวิตามินแล้วนะครับ คอนลับเล็บอะไรแบบนี้ มีทุกอย่างจริงๆนะครับ ต้องบอกเลย แล้วเขาก็จัดร้านเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ สวยงามมากๆเลย ใครสนใจก็ลองไปเลือกดูได้นะครับ แล้ววันนั้นที่เราไปเนี่ยก็มีโอกาสได้คุยกับพี่เจ้าของร้านนะครับ เขาก็เป็นคนที่เลี้ยงนกเองด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นที่ใครที่อยากจะปรึกษาหาความรู้หรือว่าสอบถามอะไรอย่างเงี้ยก็คุยกับพี่เขาได้เลยนะครับ ด้านบนที่เราถ่ายเนี่ยเป็นเครื่องเป่าอาหารนกนะครับ แต่เป็นแบบเป็นแบบใสอะสามารถมองเห็นได้ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของวิตามินต่างๆนะครับ มีในเรื่องของเอ่อเนี่ยอาหารไข่อีกเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มี อะไรอ่ะ นี่คืออะไร วิตามินรวมอะไรอย่างเงี้ยครับ หลายอย่างเลยนะครับ เนาะ มากมายเลยนะครับ เนี่ยเราก็จะเห็น อันนี้เป็นในส่วนของอาจน่าจะเป็น พวกเอ่ออาหารเสริมยาอะไรแบบนี้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นวิตามินเนาะ อืม ใช่ ผสมน้ำนะครับ
Okay.
เนี่ยสนใจอันไหนไปเลือกดูได้นะครับ มากมายหลากหลาย อันนี้เป็นชิงช้าเป็นของเล่นเนาะสำหรับสายแต่งกรงอะไรแบบนี้นะครับ ชิงช้าอะไรพวกเนี้ยเอ่อนกจะชอบนะครับ พวกกรีนชีค ฟอร์พัท เลิฟเบิร์ดอะไรแบบเนี้ยชอบมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นหลอดน้ำนะ แล้วเมื่อกี้ก็เป็นกระดองปลาหมึกอะไรแบบเนี้ยเยอะแยะเลยนี่อันนี้เป็นตะแกรงสำหรับเอาไว้รองอ่าลูกป้อนนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวนี้เขานิยมเลี้ยงว่าไม่ได้เลี้ยงกับขี้เลื่อย เอาขี้เลื่อยรองไว้ข้างล่าง แต่นกก็อยู่บนตะแกรงเพื่อที่ว่าพอนกอึใช่ไหม อ่าอึมันก็จะลงมาอยู่ข้างล่าง แล้วนกอ่ะก็อยู่บนตะแกรง เพราะนั้นนกก็ไม่ได้อยู่กับอึไง มันก็ดีกว่าเมื่อก่อนแบบเราเลี้ยงกับตัวขี้เลื่อยเลยใช่ไหมครับ ใช่ อันนี้ก็เป็นถ้วยสแตนเลสนะครับ ก็เหมาะกับนกที่แบบอำนาจทำลายล้างสูงๆ พวกกรีนชีค พวกซันอะไรแบบนี้ บางทีเขาแทะถ้วยแทะอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นคอนลับเล็บนะครับ ถ้าใครเลี้ยงพวกกรีนชีคหรืออะไรแบบนี้ก็จะรู้เลยว่าคอนลับเล็บเนี่ยสำคัญมากๆ เพราะไม่งั้นเนี่ยเขามาเกาะเราทีนึงนี่ก็คือเป็นรอยทั้งตัวเลยนะครับ แต่ถ้าใครเลี้ยงนกเล็กๆเนาะก็ ไม่จำเป็นนะครับ ใครเลี้ยงกระจอกชวาเลี้ยงอะไรแบบนี้ไม่จำเป็น อันนี้เป็นรถเข็นนะครับ ไม่ได้เอาไปจ่ายตลาดที่ไหนนะ เอาไว้ให้นกเล่นนะครับ ถ้าเราเคยเห็นคลิปในของต่างประเทศหรือในเมืองไทยเนี่ย ก็จะมีแบบฝึกนกเข็นรถเข็นเก็บของใส่รถเข็นอะไรแบบนี้ครับ อันนี้ก็เป็น อ่า ให้นกฝึกอ่ะ เอาคาบใส่ห่วงอะไรแบบนี้ครับ คาบห่วงใส่เสาอะไรแบบนี้ แล้วก็มีเป็นหมวกกันน็อกด้วยนะ อันนี้ก็เหมาะกับแบบคนที่เลี้ยงนกเชื่องเนาะ แบบอยากหาพ็อปเพิ่มอะไรแบบนี้นะครับ เนี่ยมีชิงช้ามีลูกบอล จริงๆลูกบอลน่ะชอบมากเลยนะ อ๋อ แล้วก็ลังฟักไข่นะครับ มีทุกขนาดเลย อันนี้บอกเลย อ่ะ และอันนี้เป็นหนอนอบแห้งนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจมีนกไหนกินหรือเปล่านะครับ แต่โดยมากจะเป็นในพวกของ เอ่อ ฟันแทะ เม่น ชูก้า อะไรอย่างเงี้ย ดอเมาส์ แฟตเทล อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มีเป็นคอน อันนี้เป็นคอนยืนเนาะ สำหรับฝึกคอแบ็กหรือว่าอะไรต่างๆเหล่านี้มีหมดเลยนะครับ มีเชือกวง มีนกหวีด มีหูเยอะมากนะครับ สนใจอะไรก็แวะไปดูไปชมไปเลือกกันได้นะครับ ไปไม่ได้ก็ทักออนไลน์ สั่งออนไลน์ได้เลยนะครับ อันนี้เป็นนกหวีดน่ารักมากเลยนะ ทำจากดินเผานะ เป็นรูปนกต่างๆ อย่างตัวนี้ที่ถืออยู่นี่เป็น เอ่อ black-headed kite นะครับ แล้วก็ยังมีอีกหลากหลายชนิดนะ เนี่ยมี ซันคอนัวส์ มี ค๊อกคาเทล อันนี้ก็เป็นสายป้อน เป็นสลิงนะครับ เป็นบ้านนอน อะไรต่างๆ โอ้มากมายเลยนะครับ สนใจอะไรแวะไปดูได้นะครับ แล้วอย่าลืมนะครับ กดติดตามให้กับช่อง VEE ONE Story ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ